Bangkok, make some noise for Lisa!
DJ Snake ค่ะ เมื่อคืนนี้ตะโกนเสียงดังฟังชัดมากๆเลยนะคะ ก็เมื่อวานนี้ค่ะ เจ้าตัวค่ะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย แล้วก็มีช่วงหนึ่งค่ะ มีการเปิดเพลง SG แล้วก็มีการหยุดนะคะ แล้วก็บอกให้กับแฟนๆค่ะที่อยู่ด้านล่างเนี่ยบอกว่า make some noise for Lisa ก็ประมาณว่า อ้าวส่งเสียงให้กับลิซ่าหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แกก็คงอยากจะให้น้องลิซ่าค่ะอยู่ตรงนั้นนั่นเองแน่ๆเลยเนาะ เพราะว่า collab เพลง SG ด้วยกันมาเป็นปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสค่ะขึ้นเวทีเล่นคอนเสิร์ตร่วมกันสักครั้งหนึ่งเลยอะเนาะ ก็มาเยือนประเทศไทยคราวนี้ค่ะ ก็เลยมีการส่งเสียงถึงกันสักหน่อย แต่น้องลิซ่าค่ะก็คงจะมาไม่ได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะ เธอต้องขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่ปารีสแล้ว ก็มี 2 รอบด้วยกันค่ะ ก็คือวันที่ 11 แล้วก็ 12 ธันวานะคะ ก็จะตรงกับเวลาไทยก็คือตี 2ค่ะของวันที่ 12 แล้วก็ 13 ธันวาคมที่จะถึงนี้นั่นเอง ส่วนตอนนี้นะคะเหมือนว่าน้องลิซ่าค่ะ ก็กำลังจะมีงานใหม่ๆนะกับทางBvlgariอีกด้วย เห็นทางทีมงานช่างภาพค่ะมาลงภาพที่ถ่ายคู่กันนะคะ ก็เรียกว่าขนาดตะเวนทัวร์คอนเสิร์ตอยู่นะคะเนี่ยยังมีแวบไปทำงานอื่นอีกด้วยเหรอคะแหมเรียกว่าก็ยุ่งมากๆเลยจริงๆนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าคนไหนเนี่ยที่ว่างค่ะก็อาจจะมีการแวะไปทักทายคนอื่น คนรู้จักนะ อย่างเช่นโรเซ่ค่ะ ก็มีภาพคู่กันกับคุณแอนโทนีนะคะ ที่ก็ดูแล ของทางแซงโรรองอยู่นะคะ เรียกว่าคู่นี้ก็สนิทกันมากๆเนาะ ก็มีภาพคู่ถ่ายออกมาประมาณนี้นะคะ อาจจะมีหลายคนแอบอิจฉาหรือว่า อาจจะแอบหวงโรเซ่เหมือนกันก็เป็นได้นะคะ แม้ว่าเราก็จะเข้าใจนะว่ามันเป็นธรรมเนียมฝรั่งนะคะ เอาเป็นว่าสาวๆแบล็คพิงค์ค่ะ ก็ใช้เวลาว่างนะในปารีสนะคะ ตามที่ตัวเองถนัดนะคะ ส่วนพี่จีซูค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะออกไปเดินเล่นอยู่เหมือนกันนะคะ เจ้าตัวค่ะมีการมาอัพรูปภาพรูปนี้ลงใน IG Story แล้วก็บอกว่าฉันตกหลุมรักปารีสอีกครั้งแล้วอะไรแบบนี้นะคะ สงสัยว่าจะออกไปลองกล้องใหม่หรือเปล่า เพราะว่าเห็นเธอก็ลงภาพนี้นะคะใน IG ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็บอกว่ากำลังทำความคุ้นเคยกับกล้องตัวใหม่อยู่นั่นเองแอดก็เอาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวใหม่ๆของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า